สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้เรามาทำเมนู ลาบปลาดุกนะครับอันนี้ฤดูน้ำหลาก ฤดูหน้าฝนเมนูก็จะมีแต่เมนูปลาปลานะครับมาดูกันนะครับ วันนี้เรามาทำเมนูลาบปลาดุกนะครับมาดูนะครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชม มะนาว อันนี้ข่านะครับ เนี่ยข่านี่เราจะเอาข่าไปคั่วก่อนนะครับ อันนี้ข่าหอมซอยผักชีฝรั่ง น้ำปลาชูรสข้าวคั่วแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ ต่อไปเราจะมา ทำการสับปลานะครับ
อันนี้สุกแล้ว
ปลาดุกย่าง ง่ายๆครับผมซื้อแบบสำเร็จมาเลย ทำกินง่ายๆครับในครอบครัวเรา มาแกะเอาก้างออกนะครับอันนี้หัวนี่ไม่ต้องเอานะครับ แกะเอาแต่เนื้อมันเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เรามีข่านะครับสับข่าเข้าไปด้วยเลยนะครับนี่คือสูตรของลุงเจตนะครับ สับเสร็จ แล้วเราก็เอาเนื้อปลาดุกที่เราสับนะครับมาคั่ว นี่ครับเราได้เนื้อปลาดุกที่สับมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมต้องสับใส่ข่าด้วยนะครับ คั่วไปเลยนะครับ พอคั่วได้ที่แล้วนะครับเราจะเริ่มปรุง จากน้ำปลาก่อนนะครับท่านผู้ชมน้ำปลาหนึ่งถ้วยน้อยนะครับ ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนไปเลย ใส่ปลาร้าไปด้วยนะครับนิดหน่อย หนึ่งช้อนพอ อย่าลืมนะครับชูรส ความชอบของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันใส่มากก็อร่อย ใส่น้อย ต่อไปมะนาวนะครับบีบมะนาวลงไปนะครับ เราก็ชิมดูนะครับ โอเคเลยรสชาติ ต่อไปข้าวคั่วนะครับ ใส่สัก2 ช้อน นี่ครับมันจะดูแห้งๆเลยล่ะ น่ากินมากเลยน่าทานมากเลยครับ หอมแดงใส่ไปเลยนะครับใส่เยอะๆเลยใส่เยอะก็อร่อย ผักชีใบเลื่อยครับ โรยเข้าไป ใบมะกรูดนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับหน้าตา เรามาดูกันนะครับ
เอานี้ยกไปเลยยกไปเดี๋ยว
เสร็จแล้วครับ ลองไปกินกันนะครับ ครับผมเรามากินกันนะครับ หอมข้าวคั่ว รสชาติได้เลยครับผม ลองทำกินนะครับ ทำง่ายๆครับ ทำเองกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชม อร่อยมาก กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีครับ มีข้าวเหนียว อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมติดตามพวกเราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
Subscribe ครับบ๊ายบาย